นักสืบทำงานเจเจตรินล่องเรือชมพระอาทิตย์ตกหลุดโฟกัสเงาในกระจกเต็มๆเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ชาวเน็ตหลายคนยังคงพูดถึงสำหรับประเด็นข่าวลือคู่รักขาเตียงหัก นักร้องยุค เก้าสิบ หย่าภรรยาซึ่งหลายคนต่างพากันโยงไปที่คู่ของเจเจตรินและปิ่นเกตมณี เพราะฝ่ายหญิงมักจะออกมาโพสต์ข้อความเศร้าๆให้เห็นผ่านอินสตาแกรมอยู่เรื่อยๆแต่อย่างไรก็ตามทั้งคู่ แต่ยังไม่ได้ออกมาตอบข่าวลือดังกล่าวล่าสุดผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้ออกมาเผยคลิปของเจเจตรินที่กำลังขับล่องเรือชมพระอาทิตย์ตก และเมื่อดูดีๆในกระจกพบว่ามีเงาของผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งโผล่ออกมา แต่เอาเป็นว่ายังไม่มีใครรู้ว่าสาวคนนี้เป็นใคร